حجاج بيت الله للحج قد قصدوا من كل فج عميق أتوا ملبين.
ผู้ที่ได้รับโอกาสนั้นยิ่งใหญ่จากอัลลอฮ์ผู้ที่รับการคัดเลือกได้รับการคัดสรรจากประชาชนชาวไทยที่เป็นล้านล้านคนท่านก็คือหนึ่งในจำนวน ไม่เกิน หนึ่งหมื่น คนสำหรับการเดินทางในปีนี้ ที่ได้รับโอกาสนั่นก็หมายความว่าท่านเป็นหนึ่งจากหลายล้านคนของคนไทยที่อัลลอฮ์ได้ให้โอกาสท่าน แล้วก็ท่านก็เป็นหนึ่งจากจำนวน สองสามล้านคนที่อัลลอฮ์ให้โอกาสจากประชากรมุสลิมทั้งโลก ฉะนั้นฐานะของท่าน ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เรื่องกระจอกกระจอกว่ากันง่ายๆคือฐานะของท่านไม่ใช่ธรรมดา ท่านเป็นวัฟดุลลอฮ์ เป็นผู้แทนของอัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์ได้รับการคัดสรรท่าน เพราะฉะนั้นภารกิจสำคัญของการเดินทางครั้งนี้อันที่หนึ่งก็คือสำนึกในบุญคุณแห่งอัลลอฮ์ ไม่ใช่ทุกคนที่มีตังจะไปได้ไม่ทุกคนที่สุขภาพแข็งแรงจะไปได้คนที่มีตังเยอะกว่าท่านก็ไม่ได้ไปคนที่แข็งแรงกว่าท่านหลายคนก็ไม่ได้ไป นะครับฮัจญ์ก็คือส่วนหนึ่งจากการแสดงความขอบคุณต่อพระองค์ที่พระองค์ให้เนียมัตโดยสมบูรณ์กับชีวิตให้ร่างกายเราแข็งแรงให้เรามีตัง เมื่อสองอย่างมาตรงกันอัลลอฮ์ก็จึงมี ข้อบังคับในเรื่องของฮัจญ์เพราะถ้าหากว่าท่านร่างกายไม่พร้อมหรือท่านร่างกายพร้อมแต่ท่านตังไม่พร้อมท่านก็ไม่มีข้อบังคับไม่มีข้อกำหนดเพราะนั้นเมื่อสองอย่างที่อัลลอฮ์นี้ให้มานี่คือความโปรดปรานของอัลลอฮ์ทั้งสิ้น เมื่อพระองค์ให้เราก็ไปก็เป็นการแสดงตนส่วนหนึ่งกับการขอบคุณอัลลอฮ์ในทางปฏิบัติ เพราะฉะนั้นเนี่ยฮัจญ์เนี่ยมันจึงเป็นอิบาดัตที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นอิบาดัตที่แปลกและก็เป็นอิบาดัตที่แปลกไปกว่าอย่างอื่นเพราะเป็นอิบาดัตที่กำหนดทั้งเวลาและสถานที่ เพราะนั้นเราต้องไปรวมกัน และฮัจญ์เนี่ยไม่มีข้อบังคับเรื่องการอ่าน เพราะถ้าเราไปดูตัวบทในเรื่องนี้ฮะเราก็จะพบว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การกำหนดในเรื่องของการตะวาฟหรืออะไรเนี่ยเขาใช้ว่าเป็นสถานที่เพื่อการรำลึกถึงอัลลอฮ์อินนามาจุอิลัตตะวาฟุลบัยตวะบัยนัศศอฟาวัลมารวะห์ วะรอมยัลจิมารลิอิกอมะติซิกริลละห์ นี่คือหลักมันก่อน นี่คือหลักของศาสนาก็คือการตะวาฟการเดินระหว่างซอฟากับมารวะห์การขว้างหินมันคือสถานที่ที่ทำให้เพื่อเราจะได้ทำการรำลึกถึงอัลลอฮ์ ซิกรุลลอฮ์ไม่ได้จำกัดอยู่ที่เพียงแค่การพูดการคิดก็ใช่ ในส่วนของการกำหนดในเรื่องที่เป็นกุรอานที่กำหนดเรื่องฮัจญ์เนี่ยท่านไปดูนะครับอัลฮัจญุรุมัชอัชรุมะลูมาตในเรื่องอายะห์นั้นเนี่ย ในส่วนของกุรอานอายะห์นี้บอกว่า ฟะมันฟะรอฟีฮินัลฮัจญ์ฟะลารอฟะซะวะลาฟุซูกะวะลาจิดาละฟิลฮัจญ์ และการกำหนดเรื่องฮัจญ์เนี่ยใครที่ไม่มีวาจาที่เรียกเกี่ยวเรื่องหรือว่าพฤติกรรมที่เกี่ยวกับเรื่องชู้สาวเรื่องเพศสัมพันธ์ ไม่ว่าจะในทางฮาลาลหรือฮารอม ทางที่อนุญาตหรือห้ามเวลาฟูซุกก็คือไม่ขัดคำสั่งอัลลอฮ์ เวลาจิดาละฟิลฮัจญ์และก็ไม่มีกรณีวิวาทที่เกิดขึ้นทะเลาะเบาะแว้งหงุดหงิดเวียงใส่กันในเรื่องของฮัจญ์ ฮัจญ์กำหนดในทฤษฎีของกุรอานได้กำหนดว่าทฤษฎีของการปฏิบัติในเรื่องฮัจญ์มีมีข้อกำหนดก็คือไม่ให้พูดซะด้วยซ้ำถ้าหากว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ เรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องชู้สาว แม้กระทั่งเรื่องชู้สาวที่ฮาลาล นะเราก็ไปถึงก็ไปถึงเราเนี่ยต้องเช็คอินก่อน ถ่ายรูปก่อนตอนนี้ถ่ายรูปจะเป็นรุกลฮัจญ์รุกลหนึ่งไปแล้ว กำลังจะปวดหัวกับมันมากเซลฟี่ไลฟ์ ครับถ่ายคลิปไปด้วยเดินตะวาฟไปด้วยโอ้โห เอออัลลอฮุมมะ อีมานันบิกะ ตัสดีกอนบิกิตาบิกะถ่ายคลิปไปด้วยครับมาชาอัลลอฮ์ผมไม่รู้จะว่าไง พวกเราก็ไม่เป็นนะครับ และขออย่าให้เป็นครับเราอยู่ในช่วงอิหราม เราก็ส่งติ๊กเกอร์คิดถึงจังคิดถึงจุงเบยกับภรรยาเรากับแฟนเรานั่นแหละรอฟัสในความหมายของกุรอาน เป็นเรื่องที่ห้ามนั่นแหละคือเหตุที่ท่านจะไม่ได้ฮัจญ์ที่มับรูร เวลาฟูซุกฟูซุกก็จะกลายมาเป็นนวัตกรรมทางการนินทาท่านต้องระวังนะครับ นวัตกรรมทางการนินทาเนี่ยเดี๋ยวนินทาเขาไม่ได้นินทาด้วยปากนะครับเขานินทาด้วยนิ้ว ก็โพสต์ข้อความที่เป็นเท็จหรือเป็นเรื่องจริงที่เจ้าของเรื่องเขาไม่อยากให้ใครรู้ นะครับเวลาจีดาลอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องระวัง นะฮะเพราะนั้นถ้าหากว่าฮัจญ์ที่มับรูตก็คือ ในตัวบทหะดีษก็จะพูดเตือนถึงเรื่องนี้ว่าฮัจญ์ที่มับรูตก็คือฮัจญ์ที่ไม่มีเรื่องพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้องและผลตอบแทนก็คือเรื่องของสวรรค์ที่เราอยากจะได้เราไปฮัจญ์เนี่ยเราไม่ได้ไปบริหารประเทศซาอุดิอาระเบีย เราไม่ได้บริหารคนชาติอื่นที่มาทำฮัจญ์แต่เราไปบริหารชีวิตเราให้ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ให้อัลลอฮ์รักยังไง ทีนี้กลับมาที่ฮัจญ์ครับ ที่พูดถึงเรื่องของฮัจญ์ก็คือกำหนดเวลาและก็กำหนดสถานที่เพราะฉะนั้นกำหนดเวลาก็คือเวลาที่กำหนดเนี่ยมันจะถูกกำหนดได้เพียงแค่ห้าวันก็คือตั้งแต่วันที่เก้าของเดือนซุลฮิจญะห์ จนกระทั่งถึงวันที่สิบสาม เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามที่บังคับสุดๆเลยก็คือวันที่เก้า ส่วนวันอื่นก็อาจจะมียืดหยุ่นมีวิธีปฏิบัติแต่ให้เราเข้าใจโดยรวมว่าตั้งแต่วันที่เก้าถึงวันที่สิบสามคือวันที่ถูกให้คนทั้งโลกไปรวมกันเพราะถูกกำหนดในสถานที่ ทั้งเวลาและสถานที่สถานที่ก็จะมีอารอฟะห์มุซดะลิฟะห์มีนาแล้วก็มัสยิดฮารอม ใช้สถานที่ในการประกอบพิธีฮัจญ์อยู่สี่แห่ง ฮัจญ์เริ่มจากการเนียดหรือการเจตนานะครับการเจตนาอิหรอมอิหรอมฮัจญ์ นะฮะ ฮัจย์เริ่มจากการเนียเจตนาก่อน นะครับมีข้อกำหนดทางศาสนาว่าถ้าจะเราจะไปบัยตุลลอฮ์เนี่ยถ้าเราจะไปฮัจย์หรืออุมเราะห์เราต้องไปในสภาพของผู้ที่ครองอิหรอม เพราะนั้นมันต้องเรียกอิหรอมอย่างใดอย่างหนึ่งระหว่างฮัจย์หรืออุมเราะห์ เพราะในทางศาสนานี่กำหนดถ้าใครผ่านเขตเนี่ยท่านที่เห็นอยู่บนนะซุนฮุไลฟะห์ยอฟะห์ซาตุอิรกอตมุนาซินยาลัมลัมเนี่ย แล้วผ่านเข้าไปบัยตุลลอฮ์โดยมีความรู้ตั้งใจว่าที่เราไปเนี่ยเราจะไปทำอุมเราะห์หรือฮัจย์เนี่ยจะต้องครองอิหรามเข้าไปต้องเนียดอิหราม จะเป็นอุมเราะห์หรือฮัจย์ก็ได้ถ้าจะนั่นคือการครองอิหรามการครองอิหรามก็คือการไม่ทำในส่วนที่เป็นข้อห้าม ส่วนที่เป็นข้อห้ามทางด้านการแต่งกายนะครับส่วนที่ห้ามการอยู่ร่วมกันทั้งสองด้านนะครับข้อห้ามจากการอิหรอมที่เป็นเรื่องของการแต่งกายเช่นผู้ชายก็ห้ามใส่เสื้อผ้าที่เย็บติดกันนะครับต้องนุ่งผ้าที่เป็นแบบผ้าขาวม้าหรือเป็นแบบผ้าเช็ดตัว ผู้ชายต้องเป็นอย่างนั้นนะครับไม่ใส่ไม่ใส่ถุงเท้านะครับไม่สวมหมวกนะครับอันนี้ก็คือห้ามอันนี้เรียกว่าห้ามใส่ นะครับแล้วก็ผู้ชายอีกส่วนหนึ่งก็คือห้ามนุ่งชุดชั้นในเหมือนกันนะครับก็คือห้าม ไม่ใส่ถุงมือ นะครับส่วนมาถึงผู้หญิงก็คือห้ามใส่ถุงมือแล้วก็ห้ามปิดหน้า นะครับผู้หญิงก็ห้ามจะมีแค่นั้นในส่วนของเรื่องของเรื่องการแต่งกายก่อน นะครับส่วนที่เรื่องส่วนตัวก็อย่างเช่นการตัดเล็บนะครับเล็บมือเล็บเท้าการทำให้ขนผมหลุดร่วงการใช้สิ่งที่ใช้เพื่อความหอม นิยามของมันก็คือสิ่งที่ใช้เพื่อความหอมอะไรก็แล้วแต่ที่ใช้เพื่อความหอมก็เป็นเรื่องที่ห้ามทั้งหมด ท่านตอบตัวท่านเองว่าท่านใช้เพื่อให้มันหอมใช่ไหม ถ้าใช่มันก็ใช่ถ้าท่านสิ่งนั้นมันมีกลิ่นหอมโดยปกติหรือคนทั่วไปเขาใช้เพื่อความหอมก็เป็นเรื่องที่เราใช้ไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นสบู่ล้างมือหรืออื่นๆนะครับ ทีนี้ข้ออนุญาตในช่วงที่เราครองอิหรามก็อย่างเช่นการอาบน้ำนะครับเช่นเช่นที่เป็นเรื่องที่เราสามารถทำได้การสวมแว่นตาการใส่แหวนนะครับ
คนตื่นมาแล้วโกนหนวดเลยอาจารย์
อ่าโกนหนวดมาถึงเข้าห้องน้ำปุ๊บใช้สบู่อ่าก็จะเจอเพราะนั้นก็จะเป็นเรื่องที่เราต้องระวังนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทำได้สวมใส่นาฬิกานะสะพายกระเป๋าอะไรพวกนี้เป็นเรื่องที่ทำได้แล้วใช้ร่ม นะครับนะครับอันนี้ก็คือเรื่องที่อนุญาตในกรณีการครองอิหราม รองเท้าแตะ ขอสำหรับผู้ชายนิดหนึ่งนะครับเรื่องรองเท้าแตะก็คือเปิดนิ้ว นะครับขอเป็นเปิดนิ้วแล้วก็เปิดส้น มันมีรองเท้าที่มันปิดหัวแล้วก็สวมเข้าไปแต่เปิดส้นแต่ไม่เปิดนิ้วเนี่ยขอเปลี่ยนไปเป็นเปิดนิ้วครับขอให้เป็นเปิดนิ้วเท้า ถัดจากนั้นก็คือวันที่เก้า นะฮะ วันที่เก้าก็คือ บ่ายของวันที่เก้า นะครับเราก็จะไปอุกุฟที่อาราฟะห์ ที่เราเรียกว่าการอุกุฟพอตกค่ำเราจะย้ายจากอาราฟะห์มาที่มุสดาลิฟะห์ มาค้างคืนที่มุซดะลิฟะห์ พอวันที่เก้าดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้ามันคือคืนของวันที่สิบ นะฮะเพราะนั้นวันที่เก้าค่ำลงเมื่อเสร็จจากที่อาราฟะห์เราก็จะย้ายจากอาราฟะห์มาค้างคืนที่มุซดะลิฟะห์ การค้างคืนก็คือค้างคืน วูกูฟก็คือไปหยุดอยู่ นะครับช่วงระยะหนึ่งสั้นๆถัดจากนั้นเช้าของวันที่สิบนะฮะพอเริ่มรุ่งสางของวันที่สิบเราก็จะย้ายจากมุซดะลิฟะห์มามีนา เพราะนั้นเช้าวันที่สิบกลับมาที่มีนาก็มีภารกิจที่เราต้องไปทำที่เรียกว่าศาสนาปฏิบัติเพราะนั้นวันที่สิบเนี่ยเช้าวันที่สิบก็คือไปขว้างหินเจ็ดก้อนที่เสาหินต้นสุดท้าย ตัดผมหรือโกนศีรษะ และถัดจากนั้นก็คือเราก็สามารถถอดชุดที่เป็นชุดอย่างเนี้ยสำหรับผู้ชายเนี่ยก็สามารถกลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติใส่ชุดปกติแต่ถามว่าฮัจญ์ก็ยังคงไม่แล้วเสร็จสิ่งที่เหลือข้อห้ามอยู่เพียงแค่อย่างเดียวก็คือการมีเพศสัมพันธ์ นะครับเพราะนั้นวันที่สิบเนี่ยเราก็เสร็จแล้วเพราะนั้นวันที่สิบมืดลงก็คือค่ำของวันที่สิบเอ็ด เพราะนั้นค่ำของวันที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามเราก็ยังคงค้างอยู่ที่มีนา ก็คือเราจะค้างอยู่ตรงนั้นอีกสามคืนส่วนกลางวันวันที่สิบเอ็ดนะครับเราก็จะมีภารกิจการขว้างหินที่เสาหินต้นละเจ็ดก้อนจำนวนสามต้นสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามจบตรงนั้นเราก็จะกลับมาตอวาฟสะแอตอวาฟฮัจญ์และสะแอที่บัยตุลลอฮ์สะแอระหว่างซอฟากับมารวะห์ ฮัจญ์จบแล้วครับ ฮัจญ์กับอุมเราะห์มันอยู่ด้วยกัน อุมเราะห์เนี่ยก็ไม่ได้กำหนดเวลา เพราะนั้นอุมเราะห์เนี่ยมันก็จะทำเพียงแค่เนียตอิหราม ตอวาฟสะแอแล้วก็ตัดผมหรือโกนศีรษะจะทำแค่นี้ครับ อุมเราะห์เสร็จแล้วครับ ในรูปแบบของฮัจญ์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นอิฟรอดกิรอนหรือตะมัตตุก็ตาม ทั้งหมดเนี่ยในทางศาสนาถือว่าเป็นซุนนะห์หรือว่าเป็นรูปแบบที่ได้รับมาจากท่านรอซูลทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบในด้านของการกระทำของท่านหรือในคำแนะนำในคำสั่งของท่านก็แล้วแต่เพราะนั้นถือว่าการกระทำที่เป็นรูปแบบที่ได้รับการยอมรับถือว่าเป็นแนวทางของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะซุนนะห์ของนบีเนี่ยไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่การกระทำอย่างเดียว คำว่าซุนนะห์ยังหมายความรวมถึงคำแนะนำของท่านด้วย เพราะนั้นแต่ว่าส่วนที่มันจะมับรูตหรือไม่มับรูตเนี่ยมันไปดูวิถีชีวิตในช่วงระหว่างการครองอิหราม ว่าท่านสามารถจัดการตัวเองให้สงบ ไม่มีเรื่องของที่เกี่ยวข้องกับเรื่องชู้สาว ไม่มีเรื่องการกระทำที่เป็นบาปไม่มีกรณีของการวิวาทหรือการทำที่มันเป็นเรื่องที่ผิดต่อหลักการศาสนาเนี่ยในช่วงของการครองอิหรอมได้มากน้อยเพียงใด ตัวนั้นต่างหากคือตัวชี้วัดว่าฮัจญ์ของท่านจะมับรูรหรือไม่ การควบคุมตนเองในขณะครองอิหรามคือจุดชี้วัดฮัจญ์ที่มับรูรครับ เพราะนั้นจากเนี้ยท่านมีเวลา นะฮะท่านมีเวลาศึกษาเรียนรู้เอาที่ใกล้ตัวท่านเอาอาจารย์ที่ท่านนับถือที่ท่านศรัทธาที่เขาบอกท่านแล้วท่านเชื่อ นะฮะท่านศึกษาเรียนรู้ ศึกษาเขาปรึกษาเขาอันเนี้ยถือเป็นหน้าที่ถือเป็นความจำเป็น ตรงเนี้ยที่เราเรียกกันว่าฟัรดูอีน ฟัรดูอีนก็คือข้อบังคับส่วนบุคคล ในการที่คนคนหนึ่งจะทำอะไรศาสนาจะบังคับให้เขารู้ในเรื่องนั้น ตอนนี้เราจะไปทำฮัจญ์ท่านไม่ศึกษาเรียนรู้เรื่องฮัจญ์ ท่านเป็นบาปสำหรับท่าน เพราะถือเป็นหน้าที่ต้องศึกษาเรียนรู้ต้องเรียนรู้และฟัสอาลูอะลาซิกรี และถามผู้ที่รู้หากท่านพวกท่านไม่รู้ ภารกิจในช่วงหลังจากฮัจญ์มันก็มีภารกิจที่เป็นอิบาดัตนั่นก็คือสิ่งที่ท่านศึกษาเพิ่มเติมได้เลยนะครับละหมาดสุนัตทุกชนิด เราวางงานไว้ที่เมืองไทยส่วนนู้นเราไปทำงานอาคิเราะห์กันก็คือทำมันก็จะมีส่วนนี้อันดับแรกคือละหมาดสุนัตทั้งหลาย ประการที่สองก็คือละหมาดญะนาซะห์ ละหมาดคนตาย ทุกเวลาหลังละหมาดฟัรดูห้าเวลาที่มัสยิดฮารอมไม่ว่าจะเป็นที่มักกะฮ์หรือมะดีนะห์ก็ตามจะมีการละหมาดญะนาซะห์ในทุกเวลาเพราะมีคนตายเยอะ เขาก็จะประกาศให้เราละหมาด พอละหมาดเสร็จท่านก็ยังไม่ต้องรีบออกจากมัสยิดท่านใช้เวลากับอัลลอฮ์ ตรงนั้นตัลบียะห์ ลับบัยกัลลอฮุมมะลับบัยกลับบัยกลาชะรีกะละกะลับบัยกอินนัลฮัมดะวันนิอ์มะตะละกะวัลมุลกลาชะรีกะลัก ท่านไปท่องให้คล่องเลย นะฮะเพราะนั้นเราก็จะใช้ชีวิตเนี่ยอย่างที่ว่าครองอิหรามเนี่ยไอ้คำว่าฮัจญ์ที่มับรูตเนี่ยมันก็คือทำยังไงให้เราอยู่กับอัลลอฮ์ให้ได้ พูดเพื่อจูงใจเราพูดซุบฮานัลลอฮ์เพื่อให้ใจเราคิดเราพูดอัลฮัมดุลิลละห์เพื่อให้เราคิดเราอ่านกุลฮุวัลลอฮุอะฮัดเพื่อให้ใจเราอยู่กับอัลลอฮ์ไงครับกุรอานเนี่ยนี่คือสิ่งที่จะดึงเราให้อยู่กับอัลลอฮ์ ไอ้ที่เรามีอยู่เนี่ยโซเชียลทั้งหลายเนี่ยมันทำให้เราอยู่กับอัลลอฮ์หรืออยู่กับสิ่งที่อัลลอฮ์สร้าง เราอยู่กับผู้สร้างหรืออยู่กับสิ่งที่อัลลอฮ์สร้าง เราจะไปอยู่กับผู้สร้าง นั้นโยนสิ่งถูกสร้างทิ้งไปบ้างจากชีวิตครับ ฟะอิซากอฎอยตุมมานาซิกะกุมฟัซกุรุลลอฮะกะซิกริกุมอาบาอะกุมเอาอะชัดดะซิกรอ อัลลอฮ์บอกในกุรอานในซูเราะห์บะเกาะเราะห์อายะห์ที่สองร้อยบอกว่าเมื่อพวกท่านเสร็จจากพิธีฮัจญ์เนี่ย พวกท่านจงรำลึกถึงอัลลอฮ์คิดถึงอัลลอฮ์พูดถึงอัลลอฮ์เสมือนกับที่พวกท่านเนี่ยพูดถึงบรรพบุรุษของพวกท่านหรือคิดถึงบรรพบุรุษของพวกท่านหรือให้มากกว่านั้นฟะมินันนาซิมายะกูลุร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาแล้วก็มีบางคนก็จะขอว่าขอฉันขอไอ้นั่นนะนั่นเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับดุนยาวะมาละฮูฟิลอาคิเราะติมินคอลากแต่เขาจะไม่ได้อะไรในอาคิเราะห์ วะมินฮุมและบางส่วนจากคนที่เสร็จฮัจญ์เนี่ยยากุมันยากูลูก็คือคนที่พูดว่าร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮัสนะตันวะฟิลอาคิเราะติฮัสนะตันวะกินาอาซาบันนาร์ ก็จะมีบางคนที่พูดอย่างนี้ก็คือโอ้พระเจ้าของเรา พระเจ้าของเราครับขอพระองค์ทรงโปรดประทานสิ่งดีๆที่มีอยู่ในโลกดุนยาปัจจุบันนี้และสิ่งดีๆที่มีอยู่ในอาคิเราะห์ให้กับเราด้วยและขอให้คุ้มครองเราปกป้องเราให้พ้นจากการลงโทษของนรกอูลาอิกะละฮุมนาซีบุนมินมากะซาบูคนเหล่านี้แหละเขาก็จะได้รับในสิ่งที่เขาพยายามทำในส่วนของดุอาถ้าไม่ได้ก็ไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปเครียดแต่ว่าเอาอันนี้สักไปบทหนึ่งก็ได้ถ้าเราจะอยากจะได้มีไว้ร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮัสนะฮ์วะฟิลอาคิเราะติฮัสนะตะวะกินาอาซาบันนาร์ ถามว่ามันเหลืออะไรให้ท่านขออีกอ่ะ มันเหลือตรงไหนให้ขออีกขออัลลอฮ์ทรงประทานสิ่งดีๆที่มีในโลกนี้อ้าว อะไรดีบ้างบ้านรถ เงิน มันเหลืออะไรให้เราขออีกสิ่งดีๆอยู่ในอาคิเราะห์พ้นจากอาซาบพ้นจากความวุ่นวายได้อยู่กับนบีหรือใต้ร่มเงาอารัชผ่านสะพานซิรอตด้วยความปลอดภัยสอบสวนง่ายได้นั่นคือสิ่งดีๆในอาคิเราะห์หมดและสิ่งดีที่สุดก็คือวะกินาอาซาบันนัรให้พ้นจากนรกชีวิตเราจะอะไรให้เราขออีกครับ ต้องเยอะไหม นี่แหละครับง่ายๆดุอาไม่ใช่เรื่องยาก ไม่ถนัดภาษาไทยครับอัลลอฮ์รู้ทุกภาษา อยากให้เราประเมินสองเรื่องเข้าด้วยกัน ขอ กับ ขอบคุณท่านทำมันด้วยความสมดุลไหม ตอนนี้เรามองในสิ่งที่เราขอมหาศาลเลยโอ้โหเรียงลำดับเข้าเป็น list มาเลยนะครับอืมบานเบียกแต่เราขอบคุณอัลลอฮ์เป็น list อย่างนี้ไหม ที่อัลลอฮ์ยังไม่ให้เราเพราะเราขอบคุณน้อยไปหรือเปล่า ตาที่เห็นปากที่สื่อสารกับคนอื่นได้หูที่ได้ยินร่างกายที่เดินได้ มีแผ่นดินเดินมีอากาศหายใจมีฝนมีดวงอาทิตย์ มหาศาลที่เราได้รับจากอัลลอฮ์เนี่ยอัลฮัมดุลิลละห์ได้มากพอกับสิ่งที่เราขอไหม การขอเป็นเรื่องที่ดี แต่การขอบคุณเป็นเรื่องที่จำเป็นด้วย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำทั้งสองอย่างไปพร้อมๆกันก็คือขอบคุณอัลลอฮ์ในสิ่งที่เราได้รับแล้วก็ขอในสิ่งที่เราอยากได้ฮัจญ์ที่มับรูรเนี่ยก็จะเปลี่ยนชีวิตเราให้เป็นชีวิตชาวสวรรค์ นะครับให้วิถีชีวิตของเราหลังจากฮัจญ์แล้วเนี่ยมันมีคุณภาพชีวิตในอาคิเราะห์ดีขึ้นกว่าก่อนที่เราไปชีวิตในคุณภาพชีวิตของความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นหลังจากฮัจญ์ คือจุดชี้วัดว่าฮัจญ์ของเรานั้นเป็นฮัจญ์ที่มับรูรหรือไม่